คนคอมเมนต์นี้บอกว่าให้กดทีเผลอหลินต้องกดยังไงวะแบบอย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอหลินต้องกดยังไงอ่ะกดทีเผลออ่ะคะหลินก็จะมาเปิดกล่องนะคะ Legendary Cube นะก็คือจะเป็นกล่อง ห้า รอบนะคะของแต่ละดันนะคะ วันนี้หลินก็สะสมครบ หนึ่งร้อย กล่องแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเปิดใน stream ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เดี๋ยวหลินต้องเอากล่องออกมาก่อนแล้วก็เคลียร์คลังก่อนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค เดี๋ยวเราจะทำการเปิดแล้วนะ ทุกคนว่าเราควรทอยเต๋าดีไหมมอนก็มากวนวุ่นวายใจจริงๆเลย จะเปิดแล้วนะ ห้า สี่ สาม สองปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างในคืออะไรข้างในคืออะไรได้หัว เอฟ เอ นะคะทุกคนครับมานานะโอ้โหไม่ต่างกันเลยทุกคนอยากจะร้องไห้เป็นภาษาฝรั่งจังเลยหันหน้าเข้าบ้านเรือนหันหลังใส่น้ำตกนะคะทุกคนเป็นโงเ่เฮงที่ดีนะคะสำหรับคนจีนนะทำคอนเทนต์อะไรแต่ละครั้งคือแบบต้องทำใจอ่ะห้องนี้จะเปลี่ยนชื่อแล้วนะทุกคนจะเป็นช่องเกลือ Channel นะคะไม่ใช่หลินหลิน Channel นะ เฮ้ย เอ็ม สิบสี่ ป่ะวะ โอ้โห ทำไมไม่สองรูอ่ะ เออ เอาไว้ให้รูเดียว เท่าที่ทุกคนรู้กันน่ะ ถ้ากล่องห้ารอบนะ Legendary Cube ที่เราได้จากแต่ละดันน่ะ มันก็จะมีแต่ของแบบประมาณนี้แหละ ยากมากๆที่จะได้ของดี ใช่ไหม แต่หลินก็ไม่ไม่หวั่นไม่หวั่นมามากนะคะทุกคน หลินก็ยังจะสู้ต่อไปนะ แพนดีโมเนียม อ๋อเนี่ย หัวร้อนแต่เช้าอีกแล้วทุกคนอันนี้จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ Awake นะคะทุกคน โอ้โห หินขาวเพียบ หลินน่ะ น่าจะเก็บเอามาทำในตอนที่แบบว่าราคาหินขึ้น หนึ่ง เอ็ม ถึง สาม เอ็ม เนาะทุกคนว่าปะ เอ็ม สิบสี่ สักชิ้นเถอะขอร้องเนี่ย จะตั้งใจเรียนเลย โอ้โห แต่หลินไม่ได้หินแดงเลยนะทุกคน แต่ก็ไม่อยากได้หรอกเอาตรง ทุกคนคือแบบ คือเราไม่ได้พูดแบบกับคำเราพูดปุ๊บมาเลยทุกคนนะคะ หินแดงนะ ไปทุกเมืองอะหันหลังเข้าน้ำตกมันไม่ดีหันหลังเข้าทะเลก็ได้วะ กล่องเอามาจากไหนครับเจตจำนงแห่งไฟค่ะทุกคน ก็คือกล่องนี้นะคะได้มาจากการลงดันในแต่ละดันครบห้ารอบ แล้วจะได้กล่อง Legendary Cube มาหนึ่งกล่อง ถ้าอย่างแบบส้มห้าหรือดันมาเซลห้ารอบ มิลาด Awake ห้ารอบเนี่ยเราก็จะได้กล่องนี้มาหนึ่งกล่องนะคะหลินน่ะได้ปุ๊บหลินไม่เปิดไงหลินเก็บไว้นะคะ จนครบหนึ่งร้อยกล่องแล้วเอามาเปิดทีเดียว ซึ่งหลินก็ทำมาทั้งหมดสาม อี พี แล้วนะคะ อี พี แรกได้มอไซค์ อี พี สองได้แต่หินแดง อี พี สาม ก็กำลังทำอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะคะอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เฮ้ย จุกอะคือทุกคนที่ดูดิ พี่ที่เขาดวงดีๆ เขาลงรอบเดียวอย่างนางแฮมปัสอะลงรอบเดียวแล้วเปิดปุ๊บเขาได้แหวน Ring of Luck บวกสี่หลิงเก็บตั้งกี่กล่องเนี่ยอยู่ไม่เห็นได้เลย อันนี้จะเป็นสตรีมเมอร์เคสซี่นะคะหรือว่าดันรถไฟ Awake นั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ดันพวกนี้จะไปลงบ่อยเพราะว่ามันทำรอบไม่ไหวแต่ของอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นไงนะคะ พูดถึงมันเป็นของอาชีเรียมมาให้ก็ได้นี่ไม่ได้ของซิกโอ้โห <laughs> หลินสมควรทอยเต๋าก่อนเปิดไหมทุกคน ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนกดหัวใจเราจะได้เจาะข่าว อุ้ย <laughs> ฮัลโหลพวกหินแดงมาทำไมเนี่ย ไม่ได้นัดเลยนะ บัตรเงินปะไม่ต้องทอยเต๋าหรอกความเกลืออยู่ในตัวเรา โอ้เจอคอมเมนต์นี้หลินแบบเขาแทบสุดอะเปิดแล้วนะห้า สี่ สาม สองคัมภีร์ไบเบิลหรือว่ามันเป็นอ่าคัมภีร์ของโพเนกิฟทุกคน ได้แล้วนะคะของดีหนึ่งอันที่คราฟกันแตกดีวายนะคะ เราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ห้า สี่ สาม สองดาบพาราเดียมว่ะทุกคน เฮ้ย โอ้โห เหมือนกันเลยอะคือมันน่าตกใจนะ ถ้าได้ต่อแดงว่าจอขาวจากกล่องห้ารอบสองกล่องนะคะ โอ้โห กดทีเผลอครับ กดทีเผลอต้องนี่ต้องกดยังไงอะทุกคน <laughs> คนคอมเมนต์นี้บอกว่าให้กดทีเผลอนี่ต้องกดยังไงวะแบบอย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอนี่ต้องกดยังไงอะกดทีเผลออะโอเคหลินจะกดเมืองนี้ยาวๆนะคะทุกคนกดแบบงงๆเอ้ยได้กำไร โอ้ my god ทำไมหลินต้องดีใจแบบขนาดนั้นวะ มันก็คือของแรนะทุกคนเอาตรงนะคะกำไรตัวนี้เอาไว้ใส่ quest ใส่เวลสำหรับเลเวลน้อยๆก็ได้นะคะทุกคนทีเผลอแบบนี้ใช่ไหมเฮ้ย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 ทุกคนหลินได้ เอ็ม เจ็ด เออทฤษฎีนี้ใช้ได้ว่ะทุกคนเยี่ยมเอาไปเลยสองนิ้วโป้งเปิดในดันแจเฮ้ยได้หรอเปิดในดันแจอะแต่ทฤษฎีนี้ยังไม่เคยลองอ่ะไปดูนะคะใครบอกมาคือไม่ให้เขาโกหกได้เป็นแจหกแล้วกันนะไปนะคะห้า สี่ สาม สองว้าวเฮ้ยรองเท้าน่ารักจังเลยตะปุตะปินะคะโอ้โห เป็นคริสตัลนะคะทุกคนอ่ะเปิดใกล้ๆสุสานนี่แหละนะคะถ้าสมมติว่าเกลือก็จมกองเกลือไปเลยนะมาแค่มาสนมาแค่อย่างละทุกคนเครียดเลี้ยวโอ้ my god มันหนักหนาสาสมไรนี้นะเข้ามาเลยฉันพร้อมแล้วเฮ้ยได้อยู่ เอ็ม แปด นะคะทุกคนเจ้าเสือเรืองพญานาคหมอกระเสืออยู่เด้แต่หันมาคือบะมี่โศกบุเฮ้ยโอ้โหไม่สังการเลยโอ้ยเหลือสี่กล่องสุดท้ายเราไม่อยากจะเปิดเลยถ้ากล่องสุดท้ายนะได้อะไรที่แบบว่าไม่น่ารักเนี่ยคือแบบคลินต้องฮิวตัวเองมากๆในการที่จะกลับมาทำ อี พี สี่ อ่ะทุกคน ห้า สี่ สาม สอง จะมาก็มานะหู defense น่ะเอออย่างงอแงนะบอกเลยมาเด้อ คือเราไม่น่าดุน้องเลยอ่ะเฟรมเนสนะคะจะเป็นสองกล่องสุดท้ายเปิดแล้วนะ ห้า สี่ สาม สองโอ้โห ทุกคนจบลงแล้วนะคะเดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่าได้อะไรบ้างก็จะได้เงินอยู่ ยี่สิบเก้า เอ็ม อันนี้ได้ สิบแปด เม็ดนะคะทุกคนและก็ของแรในคอนเทนต์นี้ค่ะนี่จะเป็นตัวนี้นะคะที่ค้ากันแต่ดีวายได้มาหนึ่งอันก็ยังมียังพอกอบกู้หน้าได้นะคะทุกคน